เออ
เป็นทั้งตัวเลย
เออ
หัวหัวหมด
เฮ้ยตกใจเย็นว่าผีเข้า
ฟันเรา
อ้าวมามาเก็บนะเก็บโอเดี๋ยวดูให้นะมาจากจังหวัดไหน ฮะ อุทัยธานี
มือก็บวมมือบวม
เอาเอาเอามามามาดูให้มา ตอนนี้ไม่ถามเยอะซัดอย่างเดียวเนี่ย รีบมานะช่วงนี้ร้อนตังอยู่หรือวะ ใกล้ เข้าไปอีก ตอนมือหลับตาทำจิตให้เป็นสมาธิอารมณ์ตาเด็ดขาดไม่เกิดถึงก็ตามหลับตา หลับตา เวสะภุสะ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 มาออกมาออกมาออกไหมผีกูขอร้องไอ้ยี่ออกไปมึงมากินเขาทำไม จะออกไม่ออก มึงจะออกไม่ออก มึงมากินเขาทำไม มึงมากินเขาทำไม ฮะ มึงจะไปไม่ไป ไป มึงมากินเขาทำไม มึงจะออกไม่ออก มึงบอกกับกูมึงจะสู้หรือมึงจะยอม เฮ้ย จะไปไม่ไป กูให้เวลามึงคิดหนึ่งสองสาม สี่ห้าห้าวินะมึง มึงมาจากบ้านใด มึงเป็นปอบใช่ไหม ไอ้ปอบ จับนอน สักขะหาวุธังสักขะหาวุธังไอ้สักขะหาวุธัง สักขะหาวุธังเวสุวรรณวุธังเวสุวรรณวุธังสักขะหาวุธังไอ้สักมึงจะออกไม่ออกไอ้ผีสักขะหาวุธังไปสักขะหาวุธังเราญาติญาติหายไปหมดวะสักขะหาวุธังสักขะหาวุธัง สักขะหาไปญาติอยู่ไหนวะไอ้เนี่ย สักขะหาวุธังไปสักขะหาวุธังไป สักขะหาอ๋อญาติเหรอโอเคสักเมียเหรอตีได้ไหม ตายไปไม่รับผิดชอบนะถ้าเกิดเขาตายผมไม่รับผิดชอบนะ ถ้าเกิดผมไม่รู้ว่าวิญญาณที่อยู่ในตัวเขาที่กินอยู่อ่ะ ให้รักษาต่อไหม ถ้าตายไม่รับผิดชอบนะ ถ้าเขาตายอ่ะโอแน่นะ โอเคไปหาเมียใหม่นะ ไป สักขะหาวุธังออกไป เอ้ยที่กินอยู่เนี่ย สักขะหาวุจับขาขึ้นมาขาขายกขา ไอ้ว่าหนอนนะสักขะ เอ้ยอุดอุดไหมสักเอามูมีอะไรผมสักไหนเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้พี่ จับจับจับมา มึงจะออกไม่ออก เฮ้ย เฮ้ย กินแล้วมึงมากินเขาทำไมออกไม่ออก เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ตีนะคือที่ตีมันไม่ได้ตีตายหรอกแต่ว่า ไอ้ถ้าเกิดวิญญาณออกผมไม่มั่นใจไง หรือว่าเฮ้ย อะไร ออกเอามึงยอมกูยัง มึงมาจากที่ไหน มึงมาจากบ้านไหนดีกว่า มากินเขาเนี่ย มึงมาจากบ้านไหน เฮ้ย เออ มึงยอมยังล่ะ ฮะ ไอ้ที่จะพักมานี่มันเลยสัตว์สองเคสติด เฮ้ย เฮ้ย ยอมยัง ไอ้ผีโอ้โหข้างนี้ไหม เอาเปลี่ยนยกมา ไป ออก เฮ้ย ออกไป ไป ไปยังอ่ะออกไม่ออก มึงก็ออกสิออกไหม มึงจะออกไม่ออก ฮะไปโดนอะไรมา
ก็ไม่รู้ครับเป็นมาก่อนได้ครับผม
อ๋อไป ไป ออกไป ไปซะ มึงอยู่กับมันมาก่อนหรือว่ามึงไปมาจากบ้านไหนมาแล้วมากินมัน มึงพูดมาเอานะเอานี่ข้างๆนึง มึงพูดออกมา มึงบอกกูก่อน มึงอยู่กับมันมานานแล้ว มึงเป็นตระกูลมันหรือมึงมาจากไหนมึงมากินมัน พูด ฮะ ไปแล้วบ้านมันคืออะไรวะ ฮะ
ฟังไม่ชัด
แล้วไง พูดไหม พูด อะไร พูด คือสภาพเขาไม่กล้าตีตีแค่นั้นคือเป็นพิธีอ่ะ เพราะว่าเขาแย่นะผมว่านะเขากินข้าวไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ไม่ค่อยได้
ไป ไปกินวัวกินควายมันนี่ฮะ มึงกินอีเหมียวไหมอ้วนๆเนี่ย น่าจะอิ่มกว่านะ มึงแดกให้ผอมเลยเดี๋ยวลดน้ำหนักได้ เอาไง ฮะ เอาไง เหมือนบังคับ โอ้กูก็บังคับให้มึงออกเหมือนกันแหละเอาไอ้เหี้ยกว่าจะพูดมาแต่ละคำไม่ชิบหาย โอ้ยอยู่โอ้โหเหี้ยเอ้ยเอามามึงกูแต่ละอย่างเว้ยไอ้เหี้ยมา ออกมา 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 อืม ไป ไปเถอะ ไป ไป เฮ้ย เฮ้ย ตีตีได้ไหม ให้ให้ให้ตีได้ไหม
ได้
ได้นะ
แต่หมอ
แล้วแต่ผมนะผมไม่ใช่หมอเหมือนอาจารย์อย่าเรียกหมอแล้วไม่ไม่ไม่แพทย์ กูเป็นหมอผีก็ได้ป่ะ ไก่ ก็ก็ก็ไก่ก็ก็หาวุฒทางก็ก็หาวุฒทางไหมก็ ตีได้นะเอ้ย เอ้ย เอ้ยลุกไป ไป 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 ไปสักขะหาวุธออกไป ออกยังผี โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ยอมยัง ทำไมไม่ให้ออกออกไป แดกนานไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ออกไป เฮ้ย โอ้ยเหี้ยคลอดแล้วมั้งเหี้ยเด็ก เลิก โอ้ย ออกก็ โอ้เหี้ยไม่กล้าทำมันกลัวตาย เฮ้ย เอายังยอมไหม เอ้ย เฮ้ย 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 เตรียมอ้วกเตรียมตัวทนไว้ตะกี้ ยอมนะ ยอมยัง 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 นี่ลุงผมตีเบาๆนะลุงนะลุงมาตีเองไหม ลุงจะมาตีเองไหม เฮ้ย
ตามเตียงเลย
นะมากี่คน มาสามคน เอ้ยอยู่กับท้องเอ้ย ไป ยอมยัง เฮ้ย ยอมหรือยังไงจ๊ะผีจ๋า ฮะ ยอมยัง ถ้ามึงนั่งสาวๆหน่อยเรามึงเสร็จไอ้เหี้ยนี่มาทั้งงอมเลย ออกไปเมียอายุเท่าไหร่
ห้า ห้าสิบห้าสิบแปด
อ๋อห้าแปดเออของห้าแปดจะไม่เท่าไหร่ ออกยัง แก่ยิบหายห้าแปดเนาะ อืม ไป เอามา ยอมไหมล่ะฮะผีจ๋า ยอมไม่ยอม ออกไม่ออก จะออกไหม ก็ไปสิจะรออะไรอีกล่ะกูตีได้ขนาดนี้กูไม่ใช่จริงๆกูไม่เคยคุยนะแต่แม่งไอ้เหี้ยกูสังขารก็ไม่ได้จริงๆอ่ะ เอาไง ถ้าไปกูสัญญาให้ลุงมาทำบุญให้เอาไหม กรวดน้ำไม่ให้เอาไหม มึงจะเอาอะไรบ้างบอกกูมา หนูให้เขาทำให้ มึงต้องการอะไร พูด พูด มึงอยู่อย่างนี้เหี้ยมึงกินขี้เขาเนี่ยอยู่ลำไส้อยู่ในกระเพาะเนี่ย นะ พูด อ่านั่นนั่นนั่นพูด พูด พูด ฮึ ฮึ ยังไง ฮึ ยังไง เฮ้ย ทรมานมาล่ะ มันก็ทรมานอ่ะ มันก็เจ็บปวดอ่ะอยู่อย่างเงี้ย ไปเถอะ ฮะ อยู่นั้นทรมานมากเลยไหม เห็นป่ะแค่สะกิดเบาๆมันก็ร้องแล้วเนี่ย อ๋อถ่ายได้เลย ยังไงไปไหม เมื่อกี้ก็มาด้วยกันเหมือนคนแรกอ่ะ คน อ๋อของเมื่อกี้แฟนเรา อ๋อ ไป โหยนั่งต่อเลยคิว ขามันยังไม่กล้าตีมากูเสียว คนไม่เข้าใจไง อันนี้ เดินไป อืม อืม อยู่งั้นไอ้เนี่ยแม่งอยู่กองนี่เลย อ่ะ เราถือใส่ใส่ ออกไป ออกไป ออกไปอย่างเงี้ย ฮะ เฮ้ย แต่ทุ้งเบาๆนะผมเบาที่สุดนะผมกลัว เปลี่ยนใจทันนะคนที่ถูกผีเข้าอ่ะ ผมออกไปทันนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไป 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 ยอมหรือยัง ยอมไหม ไป เฮ้ยแต่เอาเบานะ ไป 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 มึงไม่ต้องสงสัยเหี้ยเดี๋ยวมึงรู้เองไม่ต้องคุยกันถ้ามึงมีมึงรู้เอง ดูเอา ยอมยังนี่ผมค่อยๆวางไม้นะ ต้องอธิบายก่อนนี้คนแก่ว่ะไม่ใช่คนแก่คนเขาป่วยด้วย เอายัง ไหวไหม กูสัญญาว่าจะให้เขาทำอะไรไปให้ เออ เฮ้ย หลุดไปเลยออกจากร่างนี้ไปซะ พอละอยู่มานานแล้วไป อยู่มานานมากแล้วไปเลยหลุดไปเลย หลุดไป นี่แสดงว่าโดนมานานพอสมควรแล้วนะใช่ป่ะ เขาไม่เพิ่งโดนหรอก กินจน ไปนะ รู้ไหม เอายังไงเอาแล้วแล้ว สรุปยอมยัง ยอมไม่ยอม ยอมไหม ยอมเอา ยอมเอา ยอมไหม ยอมยัง ยอมยัง ที่กูไม่ทำแรงไม่ใช่หรอกไอ้สัตว์เด็กเอ้ยไม่ใช่เด็กแก่ ยอมยัง ยอมไม่ยอม ฮะ ยอมไหม อยากไปก็ไป ยังไง เฮ้ย ไปก็ไปเลยรู้ป่ะ ใจไหม ไป อะไรนะไป อยากไปก็ไปเลย นะเสียวที่หายเวลาไล่ออกไปแล้วแม่งกลัวตายนะ ทำใจได้นะ ตายก็เผาเนาะ ก็หาเมียใหม่เนาะ รู้ป่ะเอากลับมาลุกขึ้นมา ไปนะมึงอย่างนี้อ่ะ นั่น ไป ไป เอออย่าเพิ่งรีบตายนะอยู่กับลุงเขาไปก่อน ไปนะ โอ้โหเต็มเลย ไปก็ถอยไปเลยนะถอยจากล่างไปเลย ค่อยๆถอนไปเลย ออกไปเลยมึง กูโอ้โหเต็มคอเลยพระ แต่แบบนี้ไม่ต้องไปใส่นะช่วยอะไรไม่ได้หรอก รู้ป่ะ ครั้งแรกก็พอหอมน้ำก็ได้ หอมปากหอมคอพอกลัวตาย อ่ะพาน้ำมนต์เด้อเจ้าคณะใหญ่นะ โอ้ย
ช่วยด้วย
เออช่วยอยู่แล้วแหละใจเย็นนะค่อยๆทรมานเดี๋ยวกินข้าวไม่ได้เดี๋ยวกินน้ำมนต์อะไรไปนะโอเคเอาเอาน้ำมนต์ให้ขวดแก้ชักมันทรมานเจียนตายจริงๆจะบอกให้
ฉันตายไปแล้วป่านนี้
ฮะ
ฉันยังไม่ตาย
ไม่ โอ้ยังไม่ตายหรอกตอนนี้
มันออกยัง
ออกแล้ว ตอนนี้มันออกไปแล้วแต่ไม่รู้มันจะกลับมาใหม่หรือเปล่ากินไหม เออเอาไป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 อาบน้ำมนต์นะใครทำใส่มายาย
มัน พูดได้ไหมคะ
พูดได้สิ
มันนานแล้วมันต้องสมัยที่สอนหนังสือเด็ก
อ๋อตอนเด็กๆเลยเหรอ
ไม่อ่ะ มันประมาณมันประมาณสามสิบกว่าปีแล้ว
โอ้สามสิบปีเจ้าแค่อายุยี่สิบกว่าเองเอาว่าไง
ไม่แล้วนั้นประมาณก็มีลูกโตแล้วแล้วทีนี้ ที่สอนหนังสือ แล้วอยู่ดี มันก็มีอาการงอ ก็ไปรักษาเขา ไปบาดเขา
อ๋อ
ก็อยู่กินของเขา
ว่าเติม อ๋อว่าเติมมา
เดี๋ยวจะนี้ ก็ ก็รู้ตัวว่าก็สายไปแล้ว
อ๋ออยู่บ้านเขาไปรักษาเขาเขาก็ล่อของมา
ไป นี่ก็ไป
โอ้ยตายหาแล้วแล้ว
ก็เล่าอย่างนั้น
เออโอเคงั้นไปเลยอาบน้ำมนต์นะเดี๋ยวหายรับรองหายแน่นอนหายก่อนตายนะ
แล้วทีนี้มันจะมาแล้ววัน
โอ้ยไม่เอาแล้วว่าแล้วใจเย็นมั่นใจเรียกขุนกวีศรีสยามไว้เดี๋ยวกูจะพาร่างกูมาโดนตี
ทุกวัน ทุกวันนี้ชวนไปหาหมอไม่ค่อยอยากไปกลัวก็ทำซ้ำ
อ๋อผมไม่ทำหรอกผมไม่รู้จะทำทำไม
แต่แต่นี่ก็อยากมานะ
แล้วก่อนหน้านี้ก็มาไปหาพระอาจารย์อาบน้ำมนต์
ไปดูในใน ในเฟซอ่ะ
อืม
เขาก็บอกว่ากิน ไปกินอะไรนะยายาลมกับเหล้า
อืม
กะกะ งั้นก็กินเป็นมันสองครั้งสามครั้ง
อืม
ทีนี้พอมันหลับตาก็เห็น แบบเป็นรูปผีอะ
โอ้ยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวนะอาบน้ำมนต์ของผมแล้วกันนะแล้วก็ยังไงดูมาดูอาการนะพอเขาอายุเยอะแล้ว เอาให้รักษาร่างกายให้มันแข็งแรงก่อนนะอ่ะไปประคองลุกไปอาบน้ำมนต์ เออเก็บไว้เลยเก็บไว้เลยไปกินกินระหว่างทางรีฝาเนี่ย กินเออฝานะ ใจเลย
มันเช่ามันไปแล้วค่ะ
อ๋อก็อยู่ที่ไหนวะเมื่อกี้คาถาวุธอยู่ไหน ถือไปแล้วเออถือแล้วไง
อันนี้ทำยังไงคะจำเลย
ก็เก็บห้อยคอ
ให้คอเลย
ห้อยคอเลยนะติดไว้ที่ฐานมีอาการ
แล้วมีมีสร้อยไหมคะ
สร้อยไม่มีไปหาซื้อเองสร้อยอ่ะนะลองถามยีวันดูข้างนอกมีสร้อยหรือเปล่า สร้อยนี้ก็มีเนี่ยใส่ได้เออใส่กับสร้อยเนี่ยเออ เนี่ยใส่เออสร้อยยังหลายเส้น สามเส้นโอ้ยมันหลายสร้อยยังไม่ต้องซื้อ โอเคนะอ่ะไป
มันก็
ไป
ทำไม่ไหนเลย
ก็เดี๋ยวไปให้ยีวันทำให้เลยลุกเลยลุกลุกไปข้างนอกไปเออเดี๋ยวให้เขาทำให้ยีวันใส่สร้อยเขาหน่อยบริการหน่อยหลังการนี้
มัน
ใส่เอาเอาใส่เอาสร้อยใส่คอเขาหน่อย
กินอะไรไม่ได้เลยอาจารย์
อาจารย์เดี๋ยวได้แดกให้เต็มที่ลงทานก่อนไป